สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าผม babaplay วันนี้เราก็จะมาดู gameplay ของเกมที่ชื่อว่าจูเซียนกันนะครับ เพราะว่าที่จีนล่าสุดเกมนี้เขาก็เปิดให้บริการไปแล้ว เป็นจูเซียน สอง นะครับ ไม่ใช่จูเซียน พี ซี หรือว่าเวอร์จูเซียนนะครับ ไอ้นั้นเขาเปิดไปสักพักแล้ว น่าจะครึ่งปีได้แล้วนะครับ ผมก็จำเวลาเป๊ะๆไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่าจะเปิดช่วงช่วงต้นปีนะครับ ไอ้เวอร์จูเซียนนะเป็นเกม พี ซี แท้นะครับ แต่ว่าส่วนจูเซียน สอง เนี่ยที่เราจะมาเมาส์มอยกันในวันนี้ เป็นจูเซียนเวอร์ชั่นมือถือนะครับ เป็นมือถือที่เล่นใน พี ซี ได้ มี Client พี ซี ดังนั้นกราฟงกราฟิกหรือว่ารูปแบบการเล่นอาจจะไม่โหดเท่ากับเวอร์ชัน พี ซี แท้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีก็คือเป็นเกมฟรีนะครับ เพราะว่า พี ซี แท้เป็นเกม Airtime ก็คือต้องเติมชั่วโมงเล่นนะครับ ก็เหมือนเป็นการคัดคนไปในตัว ก็คือใครที่แบบจริงจัง ซีเรียส hardcore gameplay ก็อาจจะไปอยู่ในเวอร์จูเซียนก็ได้นะ เพราะว่าระบบอิสระ พี ซี แท้แล้วก็จ่ายรายเดือนเป็น Airtime ดังนั้นระบบการแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมันน่าจะ full แล้วก็ครบครันมากๆนะครับ ส่วนเวอร์ชัน mobile ภาคสองเนี่ยเหมือนเขาทำให้แบบเล่นเรื่อยๆ เล่นขำๆ จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ หรือว่าแบบเปื่อยๆประมาณนี้ทำให้กับน้องๆเล่นเออเล่นแบบข้ามเวลาอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กัน เพราะว่าพูดอธิบายอย่างเดียวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพ แล้วก็ตอนแรกผมคิดว่าผมจะโหลดมาเล่นเองนะ แต่คิดไปคิดมารู้สึกเหนื่อย ก็เลยไปหาคลิปในบิลลี่นะครับมาเมาส์มอยแล้วกัน มีคนจีนเขาเล่น เขาอัดบรรยากาศไว้มาเมาส์มอยบรรยากาศให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ อาจจะไปเร็วๆข้ามๆนะครับนี่ ผมก็กด play เลยเพื่อนๆจะได้ไปดูบรรยากาศกัน หน้า login สวยงามอลังการนะครับนี่ สวยงามจริงหน้า login อะไรนี่ทำได้ดี art อะไรทำได้ดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลือกตัวละครเลือกเผ่าอ่ะเลือกเพศก่อนเพศหญิงเพศชายนะครับ กราฟิกตรงเลือกตัวละครอ่ะมันดีอยู่แล้วเออเพราะว่ามันไม่ใช่ gameplay หลัก มันแบบสามารถทำกราฟิกให้แบบเนียนสวยได้ แต่ว่า gameplay หลักอ่ะ เท่าที่ผมเห็นนะ มันจะเหมือน downgrade ลงมาอีกขั้นหนึ่งเออมันจะแบบดูแปลกๆ ในความรู้สึกผมนะมันดูแบบฟุ้งฟิ้งแปลกๆเออ แต่จริงๆอ่ะบรรยากาศเกมแนวๆเนี้ยมันไม่ใช่บรรยากาศที่ผมเล่นประจำอยู่แล้ว ไอ้พวกเทพเซียนนางงงนางเงือก หรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบเซียนเซียนเทพเทพพักมารพักเทพพักสวรรค์อะไรเนี่ยมันไม่ได้ถูกจริตของผมซะเท่าไหร่นะผมจะออกไปทางแนวแบบจอมยุทธดั้งเดิม หรือว่าแบบคลาสสิกซะมากกว่าไอแนวแบบเซียนเซียนเทพเทพนี้ก็เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นผมไปเล่นบ่อยซะเท่าไหร่นะแต่ก็ตามตามข่าวพอสมควรประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากจะแบบดู gameplay เต็มๆนะให้ไปดูช่องแมวแดงเขาก็เป็นอีกหนึ่งช่องหนึ่งที่ชอบเล่นเกมจีนนะครับแล้วก็เล่นหลายเกมจริงๆ หลายแนวด้วย แล้วก็ stream ด้วย ดังนั้นจะเห็นภาพแบบกว้างๆหรือว่ายาวๆเลย ส่วนผมเนี่ยบางเกมอาจจะไม่ได้เล่นหรือว่าแค่เมาส์มอยคร่าวๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ผมจะไปโฟกัสเกมที่มันเป็นแนวแบบธีมดั้งเดิมซะมากกว่านี่ ตรงนี้ก็เลือกคลาสเลือกสำนักประมาณนี้มันจะมีสี่เผ่าเท่าที่ผมรู้นะ มีเผ่าแบบนางเงือกเทพสัตว์อะไรประมาณนี้สี่เผ่านะครับก็เลือกได้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองโหลดตัวเกมมาเล่นนะ ใครที่เป็นแฟนคลับจูเซียน เอฟ ซี จูเซียน ชอบซีรีส์นี้แล้วก็เป็นเทพเซียนขนาดแท้นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นได้ ตรงนี้สวยอยู่แล้วสวยงาม ตรงนี้ผมบอกไว้เลยว่ากราฟิกตรงนี้สวยงาม เหมือนเขาทุ่มเททำกราฟิกตรงที่สร้างตัวละครเออแต่ว่าพอไปเล่นใน gameplay จริงอะ่ะเหมือนคนละเกม เท่าที่ผมรับรู้นะ เหมือนคนละเกมประมาณนั้น แล้วก็แต่ละคลาสเหมือนจะมี สองสายนะ เท่าที่ผมเห็นน่าจะเป็น damage หรือว่าสาย heal อะไรของเขาก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้สวยจริงทำกราฟิกทำอะไรสวยมาก แต่ว่า gameplay นั้นอีกเรื่องนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูไปก่อนเป็นเลือกคลาส มีแท้งมี heal มีนินจา มีกระบี่เทพประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมจำชื่อสำนักเขาไม่ได้แล้วสลาลมหรือเปล่าสำนักตามจูเซียนเลยครับ ก็มีสี่สำนักนะตอนนี้นะครับ อนาคตน่าจะเพิ่มมาเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้กระบี่เทพเออเมคาเขียว ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเมคาเขียว อ่ะ ตรงนี้ขอข้ามนะ เนื้อเรื่องใครที่เป็น เอฟ ซี จูเซียนก็ไปเสพเอา ส่วนผมไม่ใช่ เอฟ ซี ผมก็ขอข้าม skip รัวๆนะครับ อันนี้น่าจะ gameplay แล้วนี่เข้ามาใน gameplay นะครับ เราจะมี cutscene ช่วงแรก cutscene เยอะปกติเกมจีนนะครับ cutscene จะแบบหลอกเราใช้คำว่าแบบล่อซื้อทำให้เกมมันดูแบบอลังการยิ่งใหญ่เออส่วนนี้คือ gameplay อ่ะเพื่อนๆมาดู gameplay ยู ไอ Interface เอ่อเพื่อนๆดูกันเองแล้วตัดสินใจนะอันนี้ในมุมมองของผมตอนที่เห็นครั้งแรก ผมรู้สึกว่าเกมมันเก่าๆไปนิดนึง หรือว่าแบบเหมือนมันตกยุคไปนิดนึงอ่ะ ยู ไอ มันอ่ะเหมือน เหมือนมันยังทำไม่เสร็จหรือว่าแบบไม่รู้ว่าเขาออกแบบสีมันไม่ค่อยตรงจริตผมเท่าไหร่แต่บางคนอาจจะชอบอันนี้ไม่ว่ากัน แต่โดยส่วนตัวผมนะอันนี้คือแสดงความคิดเห็นของผมนะครับ รู้สึกว่า ยู ไอ มันแปลกๆในมุมมองของผม แต่ว่าคนอื่นอาจจะชอบก็ได้เพราะว่ามันดูสบายตาดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ ขอข้ามข้ามไปนะเขาก็ตีมอนนู่นนี่นั่นอะไรของเขาไปแล้วก็แก้ปริศนา มีบอสออกมาให้ตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่าแล้วก็อาชีพที่เขาเล่นตอนนี้เป็นกระบี่เวท มันก็เลยตีไกลนะครับยิงไกลฟุบฟับฟุบฟับนี่ มีการ dash หลบมี stamina อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากระบี่เวทเนี่ยจะมี skill หยุดเวลาด้วยนะเนี่ยเหมือนเป็น skill แบบ slow ก็คือหยุดเวลาแล้วก็ทำ damage มีเกาะตรงเกาะแตกเออเหมือนกับเกมยุคใหม่ๆนะเวลาเกาะแตกมันจะได้แบบอารมณ์เร้าใจแบบตุ้มตุ้มคล้ายๆกับ block parry อ่ะบุ้มบุ้มแล้วมันแบบ feel มัน action เพิ่มครับ อันเนี้ย ยู ไอ เวลาได้คงได้ของ drop ของก็จะมี ยู ไอ แบบขึ้นมาให้ใส่นะครับ อันนี้ผมขอข้ามๆนะ cutscene เขา เป็นปีศาจงัว งัวหรือควายกระทิงเออกระทิงมาถล่มศาลเจ้ามาถล่มเรืออะไรของเขาไม่รู้ครับนี่ เหล่าเทพเซียนก็เลยต้องไปปราบนะ ขี่กระบี่บินไปครับ ใครที่ชอบเทพเซียนอ่ะ แบบชอบแนวที่เป็นเซียนเซียนเทพเทพอ่ะจูเซียนคือเทพเซียนขนาดแท้นะ เพราะว่ามันจะมีจัสติสที่ออกจะผมจะเรียกว่าจัสติสเป็นแนวอะไร แรกๆอ่ะเป็นกำลังภายในดั้งเดิม หลังๆก็เป็นเซียน หลังๆก็ตอนนี้เป็นทุกอย่าง ใช้คำว่าเป็นทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆนะ เพราะว่าล่าสุดเหมือน collab กับอีวาเกเลียนก็ไปเรื่อยเลยครับ แบบ คือจัสติสเป็นทุกอย่าง ถ้าใครบอกว่าจัสติสเป็นแค่ธีมเดียวนี่คือแม่งไม่รู้จริง คือจัสติสนี่เป็นทุกอย่างจริงๆครับ เป็นธีมทุกอย่าง ย้อนเวลามีทุกอย่าง เพื่อนมีอะไรจัสติสจะมีทุกอย่างประมาณนั้น ไม่ได้แบ่งแยกธีม เขาเรียกว่าเป็นแบบฟรีเลย แต่จูเซียนเนี่ย ตอนนี้นะเขาโฟกัสที่เทพเซียนประมาณนั้นนะครับ นี่เขาขี่กระบี่บินที่จะไปตบเทพงัวนะ ผมเรียกเทพงัวแล้วกันนะครับ ก็สู้ไม่ได้หรอก ต้องเป็นแบบระดับปรมาจารย์ครับ นี่ skill ความอลังการบอกเลยว่าพวกเกมเทพเซียนอ่ะ มันตึงอยู่แล้ว มันแบบ เต็มจอใช้ทีนี้แบบ อื้อหือ skill เหมือนซื้อเป็นแสนเป็นล้าน ใช้แบบฟุ้มฟั่มบุ้ม ซีจง ซี จี นี่แบบมาหมดอ่ะ เออ เนี่ยกระบี่เทพ กระบี่มังกรสู้กับปีศาจงัว ปีศาจกระทิง เออ ตบกันเละเทะไปหมด ชาวบงชาวบ้านแตก
那奎牛头上
นี่ มึงมาทำไม
是骷髅点碎片。
มึงเป็นใคร คุยกับงัวด้วยนะ ก็น่าจะโหดอยู่ สามารถสื่อสารภาษางัวได้ อันนี้เขาเดินบนผิวหนังของงัวนะครับ เออ นี่ ก็ยิงไป นี่ก็คือ interface เวลาเวลองเวล up นะครับ นี่ ผมก็พยายาม skip นะ เพราะว่ารีวิวแบบ รีวิวแบบเร็วๆนะ ไม่ได้เล่นเอง นี่มีการแบบโดนดีดแล้วก็แอนิเมชันค้างถอยหลังนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะได้ปราบบอสนะครับ นี่ อาจารย์เราก็มาแบบผนึก ผนึกมารไว้ก่อน ใช้กระบี่เวทในการผนึก บอสควาย เออ บอสควายนะ เรียกว่าบอสควาย มันจะเป็นบูลลี่บอสหรือเปล่า คือบอสงัวแล้วกัน บอสวัว เออ บอสวัวนะครับ ก็คือเป็นบอส เอ้ย บอสกระทิงดิ มันเหมือนเป็นกระทิงใช่ไหม เป็นสัตว์เทพนะครับ นี่ ให้เรากด เอ่อ quick time event อะไรก็ว่าไปนะ
是时候。
ผมขอ skip นะ อันนี้เป็นแบบ cutscene นะครับ นี่ ตัวละครเอกก็มีแบบวิญญาณร้ายเข้าสิงนะครับ กลายร่างเป็นอังกอร์ก็ว่าไป เฮ้ย นี่มันตัวชั่วหรือเปล่า นี่ โอ้ไม่ใช่เลย คนดีคนดี เพราะว่าเขาสู้งัวให้เราครับ ดี ล้มปีศาจวัว นี่มี Quick Time Event เรื่อยๆ ช่วงแรก สังเกตว่าช่วงแรก อ่ะ อันนี้เมาส์มอย ช่วงแรกเกมอาจจะให้เรา Quick Time Event เยอะ แล้วก็มี cutscene อลังการ เพราะอะไรครับ เพราะเป็นการดึงดูดผู้เล่น คือถ้าช่วงแรกแบบเปื่อยๆ ตีมอนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสิบตัว ยี่สิบตัว ฟาร์ม ตีย่องตีหญ้า เล็มหญ้า ตีนู่นตีนี่แบบเบื่อๆ ไม่มีอลังการงานสร้างอ่ะ คนมันจะปิดเกมตั้งแต่ ห้า นาทีแรกครับ คือแบบเพื่อ เออ ประมาณนั้น แต่ว่าอย่างที่ว่าครับ การตลาดแบบเต็มๆเลย เกมจีนนะ ส่วนใหญ่เลยนะ เท่าที่ผมเห็นหลังๆนะ เปิดเกมมาปุ๊บ คุณจะได้แบบเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่ง ปุ้มฟั่ม จิ้ว ตุ้ม จิ้ว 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 คือแบบไมเคิลเบย์มาแบบกำกับอ่ะ เออ ก็คือยิงระเบิดภูเขาเผากระท่อม ฆ่าปีศาจงัวถล่มโลก ทลายจักรวาล เกมจีนจะมีหมดในช่วงแรกนะครับ แบบถล่มกันเละเทะมากมาย อ่ะ อันนี้เป็น cutscene เขาก็จะผนึกปีศาจวัวนะ มัน มันเหมือนไม่ใช่วัวนะ มันเหมือนเป็นเอเลี่ยนอะไรสักอย่างอะ เพราะว่าขามันจะเป็นเส้นๆด้วยนี่ คนนี้เหมือนจะเป็นตัวเก่งแหละ ใช้คำว่าตัวเก่ง โอ้โห หล่อเท่นี่ ฝ่ามือ มารับแทนเรานะครับ เห็นสาวๆแบบโดนวัวตบนี่ไม่ได้นะ เราเป็นผู้ชายเราต้องมาปกป้องครับ เราก็ได้ผลึก ผลึกวัวเอาไว้นะครับนี่ เราก็ตาแดงนะเครียด ตุ้ม ยิงมารออกไปนะครับปีศาจที่เข้าสิง ทำแอนิเมชันได้ดูดี ถ้าใครชอบแนวเทพเซียนผมบอกเลยว่าเล่นได้ใช้คำว่าไปลองเล่นเอง มันน่าจะสนุก แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วเกมอ่ะ ถ้าคุณไม่อ่านเนื้อเรื่อง ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องนะ ระบบเหมือนเหมือนกันครับ ก็คือแบบซ้ำๆซากๆ อันนี้พูดตรงๆเลยไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะ เกมใหญ่เกมโหดแค่ไหนนะ ระบบซ้ำๆซากๆมันเหมือนเดิม ทางที่ดีถ้าเป็นไปได้ก็แปลๆอ่านๆเนื้อเรื่องหน่อยก็แล้วกันครับ จะได้เล่นกันยาวๆนะนี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวโกงแหละ มาแบบนี้ก็ตึงๆอยู่ครับ เหมือนจะเข้าไปในวิญญาณของเขาครับ คนที่สิงเราอ่ะ เออ นี่ เขาก็แบบส่งพลังให้เรา โอ้โห อลังการงานสร้าง นี่ แล้วก็วาร์ปมาเจอเสี่ยวหลินนึง เสี่ยว ไม่ใช่แหละ เขาคือใครอ่ะ ศิษย์พี่ที่อยู่ในจูเซียนอ่ะ ผมก็ไม่ได้ดูซีรีส์ดูอนิเมะไง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาคือใคร น่าจะเป็นศิษย์พี่คนสวยๆ มีคนเดียวครับ ก็คือสวยๆ งามๆ คนเดียวเลยในเมคาเขียว ผมคิดว่านี่ มีการจิ้มหน้าเขาด้วยนะ เป็นการทักทายที่มีมารยาทมาก ก็คือ แตะหน้าเขาดู เอ่อ อกเขาแล้วก็จบที่ดูกางเกงเขา เออ เยี่ยม จอมยุทธมันต้องแบบนี้อ่ะ แล้วก็จะไปจิกกระบี่เขาอีก สุดยอดจริงๆ สำหรับจูเซียนนะครับ กระบี่เทพสังหาร
方才的梦实在太奇怪，
ดีที่ตัวละครเราเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายนี่มันจะออกไปทางแบบคุกคามทางเพศแต่ว่าอันนี้เป็นผู้หญิงไงมันก็เอออารมณ์อร่วยกันไปนะครับ
还是不是我？好多了，我们我是道无为的司业
ก็ฉากอลังการงานสร้างอยู่แล้ว
玉神器，
อันนี้ผมขอไปเร็วๆนะครับนี่
其他便是。
บินได้ อ่ะ อันนี้ลืมบอก คีย์สำคัญเลย เกมเทพเซียนบินได้แน่นอนครับ แล้วก็ขี่กระบี่บินตั้งแต่ต้นนะ เป็น default ของเครื่องบินเลย ก็คือคุณจะบินด้วยกระบี่ตั้งแต่ต้นครับไม่ต้องไปซื้อแพงๆ
那是什么东西？它是伏龙鼎的碎片，
ไม่ต้องไปเติมให้มันแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
你熟悉吗？
เปิด shop อะไรไม่ต้องครับ คุณบินได้ตั้งแต่ต้น
千年前，
มีกระบี่เท่ๆบินตั้งแต่ต้นเลยเพราะระดับเทพเซียนเขาบินด้วยกระบี่ครับ
修罗王通过伏龙鼎现世，残害天下生灵。
แต่ถ้าระดับจอมยุทธธรรมดาจอมยุทธคลาสสิกอย่างเงี้ย
从中他被鬼力诛仙剑斩杀，
พวกจอมยุทธแบบมนุษย์กากๆเงี้ยก็อาจจะต้องใช้วิชาตัวเบาในการแบบเหาะเหินเดินอากาศอะไรก็ว่าไปนะแต่จะไม่พาดพิงเกมอื่นนะ
这伏龙鼎也随之破碎，散落六界。这些往事，你若全然不知，
ไอ้มังมังกรกรอะไรสักอย่างหรือว่าไอ้แวแวไอ้วินวินน่ะที่เที่ยวบินกับขาตัวเอง
又为何在流波山上对伏龙鼎碎片做？
บินกับลำแข้งตัวเองอ่ะเออ
当时我的身体无受控制了，
ไอ้นั้นกระจอกไปครับ ไอ้นี่คือเซียน
就像是
เทพและเซียนเขาจะบินกับกระบี่
有人在操控我的身体
จะโหดกว่า
罢了。
จะหล่อเท่กว่าในมุมมองของเซียนนะ
此事由鬼力定。
เขาจะไม่แบบใช้ขาของตัวเองบินสักเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้ cutscene สวย ผมบอกเลยว่าช่วงแรกๆนี้คือเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเออ
靠近。
อ่ะ อันนี้เข้าสู่ระบบ gameplay ตีมอนนะ เรามาดูตีมอนของเกมนี้นะครับ อ่ะ จะได้เห็นชัดๆเลยเนี่ย เอ่อ interface เลือดของมอนน่ะ ผมรู้สึกว่า ไอ้นี่มันเป็นแบบเหมือนเขาทำไม่เสร็จหรือเปล่า หรือแบบเวอร์ชั่นแรก เหมือนมึงแบบ อันนี้คือตัวเกมเวอร์ชัน draft เลยหรือเปล่า คือแบบ draft แบบนี้ แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนหลอดเลือดตรงนี้เลยครับ ก็คือเอาแบบนี้แหละ คือเข็นออกมาแบบนี้ release แบบนี้แหละ ดีแล้วสวย ประมาณนั้นหรือเปล่า หรือว่าคนที่สร้างเกมนี้ลาออกกันหมดแล้ว แล้วก็มาดันๆให้เกมมันเปิดได้ประมาณนั้น ไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่า interface หรือว่าอะไรอ่ะ มันดูอีกแบบหนึ่ง มันดูอีก feel หนึ่ง มันดูเป็นเกมย้อนยุค แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมี reference ในเกมเวอร์ชันเก่าๆ เหมือนเขาเอาสีเอาโทนอ่ะจากเกมมือถือจูเซียนเวอร์ชันเก่าๆมาแบบใส่ในเกมนี้ครับ แล้วก็ปรับให้มันดูแบบเคลียร์นิดนึงนะเออเท่าที่ผมรู้สึกนะ แต่ผมไม่คุ้นไง ผมใช้คำว่าผมไม่คุ้นไงครับนี่เสกเมืองให้เป็นแบบน้ำแข็งนะ พลังของศิษย์พี่แก่งกล้ามาก อย่างที่บอกตัวละครเราบินได้แน่นอน ใครที่ชอบแนวเทพเซียนแนวแบบโอ้โหแนวแบบท่องนภาอะไรประมาณเนี้ยขี่กระบี่บินจูเซียนห้ามพลาดครับ ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับคนที่ชอบเทพเซียนนะ แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าคุณไปเล่นจัสติสก็ได้เออแต่ว่าถ้าใครเบื่อจัสติสแล้วไง คือแบบเล่นมาเยอะแล้วรอ global เนี่ยอยากลองเกมใหม่ๆจูเซียนก็เป็นอีกหนึ่งในเกมที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนที่เขาลงดันกันว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้คลิปเปิดตัวครั้งแรกเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะเราจะไปดูคลิปตอนที่เขาลงดันกันนะครับ อันนี้คือ gameplay นะ ก็อย่างที่ผมบอกพวกกราฟิกหรือว่าแบบสภาพแวดล้อมเขาอ่ะมันแบบเอ่อมันดูเก่าๆไปนิดนึงนะครับ แสงเงาอะไรเนี่ยมันแปลกๆ มันเหมือนเกมยุคเก่าๆแบบ ย้อนไปสัก ห้าหก ปีประมาณนี้เออถ้าเปิดในช่วงนั้นนะจะว้าวมาก แต่ว่าพอมาเปิดในช่วงเนี้ยมันมีเกมที่กราฟิกแบบแสงเงาโหดๆหรือว่ากราฟิกมันสุดๆอะเยอะมากดังนั้นเกมนี้ก็เลยจะดู drop ๆนะส่วนนี้ครับ ส่วน interface อย่างที่ผมบอก ผมไม่ค่อยเข้าใจ interface เขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเขา reference สีมาจากจูเซียนภาคเก่าๆ คิดว่านะครับ เนี่ยเหมือนในตัวสัตว์ประหลาดนี้ตัวน้อยเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเรื่องตอนที่เขายังเป็นกิเลนเด็กเออมันจะมีกิเลนตัวหนึ่งในจูเซียนถ้าใครเคยดูมันจะเป็นกิเลนตัวใหญ่ที่อยู่ในเขาเรียกสำนักของตัวเอกอ่ะเออผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเด็กนี้ไอ้นี่มโนนะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไง แต่ว่ามโนว่าอาจจะเป็นช่วงที่กิเลนนั้นเพิ่งเกิดประมาณนั้นครับนี่ แล้วก็เป็นการลงดันนะ เป็นเนื้อเรื่องกิเลนพาเราสำรวจโลกนะครับ อันนี้ map หิมะก็กราฟิก เพื่อนๆก็ดูเอาเองแล้วกัน ผมก็คงจะอธิบายอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบ ใช้คำว่าเปรียบเทียบนะครับ พวกเกมรุ่นพี่นะครับ ก็อาจจะยากไปสักนิดนึง เพราะว่าเกมรุ่นพี่อ่ะถึงแม้ตอนแรกกราฟิกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นพวกจัสติสอะไรเนี่ย กราฟิกแรกๆอาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่ตอนเนี้ยมันอัปเดต มันผ่านมาปี สอง ปีเงี้ย กราฟิกมันจะสวยขึ้น เงาอะไรมันจะมาครบ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าช่วงแรกๆกราฟิกจัสติสเป็นประมาณนี้หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าน่าจะดีกว่า ใช้คำว่าน่าจะดีกว่านะ รู้สึกใช้คำว่าแค่รู้สึกนะครับจำไม่ได้เออ แต่เกมเนี้ยเหมือนเงาจะขาดไปหรือเปล่า ผมไม่ค่อยแน่ใจในจุดนี้ แต่รู้สึกว่าเหมือนหลาย ๆ อย่างมันจะเงาหาย เออ ใช้คำว่าแบบมันสดใสหรือว่ามันเคลียร์ไปหมดอ่ะ คือกราฟิกมันดูเคลียร์ไปหมด มองชัดไปหมดประมาณนั้นนี่ นี่ผมพยายามข้ามนะ อันนี้กิเลน ไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันกับที่อยู่ในสำนักของตัวเอกไหมนะนี่เขาก็จะมาสอนระบบเรานะอ่ะน่าจะเป็นระบบสุ่มอ่ะระบบสุ่ม ก็มีทุกเกมนะ ใช้คำว่ามีทุกเกมการสุ่ม มันเป็นช่องทางการหารายได้ของเกม ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือกาชาเออก็คือจะพยายามมีทุกเกมใส่มาตัวละครตัวละครก็กดไปเหอะ อยากโหดก็กดเยอะๆเออไม่อยากโหดก็ค่อยๆเก็บแล้วก็กดไปครับ ตามสภาพของแต่ละคนนะครับ แต่จะเกลือไม่เกลือนั้น
后人的宝贝是
อยู่ที่คนจริงๆแต่ส่วนตัวผมนะโคตรเกลือ
虽千万人吾往矣。
ไม่ว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะ คือเกลือเสมอเลย เกลือจนแบบ แทบจะลบเกมทิ้งนะครับ แต่ว่ามีความอดทนไง ก็คือช่างช่างมันผมก็เล่นไปครับ
右边天了，
จะให้ผมเกลือเท่าไหร่ก็ได้
是时候出去走走。
เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็การันตี ผมก็ได้ตัวการันตีอยู่ดี อาจจะเก่งช้ากว่าเพื่อนเออ แต่ยังไงก็เก่งเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนเลิกเล่นไปหมดแล้วครับ ก็เลยเก่งอยู่คนเดียวประมาณนี้ อันนี้น่าจะลงดันนี่เขากดให้ดูเลยครับ สุ่มลงดันนะอ่ะเราจะได้เห็นบรรยากาศลงดันเนี่ย กราฟิกมันดูเก่าๆครับ เหมือนเกม ห้าหก ปีที่แล้วนะ เท่าที่ดูกราฟิกจากคนนี้นะครับ นี่นะผม อ่ะอันนี้ก็กดลงดันให้ดูนะครับ แรกๆน่าจะลงกับ bot หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ นี่ก็มีคัดทรง cutscene นะ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีระบบ bot ช่วยลงดันด้วยไหมนะ แต่ว่าจะลงกับคนก็ได้ลงกับ bot ก็ได้นะ แต่ว่าเกมที่ดีอ่ะ ใช้คำว่าเกมที่ดีควรมีระบบทั้งสองแบบ ก็คือเลือกลงกับ bot ก็ได้ แล้วก็ลงกับคนก็ได้ ให้ผู้เล่นไปเลือกเองนะครับ จะดีมากสำหรับผู้เล่น เพราะว่าบางทีผู้เล่นเขาอยากจะเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย หรือว่าแบบไม่มีเวลาเล่นกับเพื่อนเล่นดึกเงี้ย ก็สามารถที่จะลงกับ bot ได้ ได้ของกากๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยมันก็พัฒนาตัวละครไปได้เรื่อยๆ ผมคิดว่าน่าจะลงกับ bot เพราะว่าเห็นมันเดินเกาะกลุ่มกันนะ อันนี้เดานะครับ อาจจะลงกับ bot นี่ อันนี้ก็คือการต่อสู้ใน dungeon นะครับ มันน่าจะซูมออกแล้วก็ปรับมุมกล้องได้แหละ แต่คนนี้เขาน่าจะเล่นแบบนี้ เขาถนัดแบบนี้มั้ง เออ ก็เห็นเขาแบบก็คือมุมมองที่อยู่ห่างจากตัวละครสักนิดนึง แต่ว่าหลังๆอ่ะเกมมันสามารถที่จะปรับมุมกล้องได้นะ ก็คือพยายามแบบดันออกมาไกลๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นแบบสภาพแวดล้อมกว้างๆ แล้วเราจะได้เล่นง่ายครับ control ง่ายประมาณนี้ mmo อ่ะส่วนใหญ่จะประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่ก็ตีมอนไปครับ skill กราฟิก มอนเอฟเฟกของเรา แม่งกลืนกันไปหมดครับ อันนี้ผมแบบเท่าที่ผมใช้ตาผมดูนะ กลืนกลืนกันไปหมดเลย แยกอะไรกันไม่ออกเลย ก็คือทั้งฉากทั้งพื้นเอฟเฟกเรามอนนู่นนี่นั่นแม่งกลืนกันไปหมดดูอะไรไม่ค่อยออกเลยนะครับ เพราะว่าเหมือน เขาจะใช้โทนสีอะที่มันใกล้เคียงกันหรือคล้ายๆกันนะ ผมคิดว่าเออมันก็เลยดูกลืนๆกัน ไอ้นี้นะความรู้สึกนะครับนี่ หรือไม่ก็กราฟิกมันดูเก่าๆไปด้วยแหละพอมันไม่มีเงาหรือว่า อะไรสักอย่างมันเลยทำให้เกมมันดูกลืนๆลกๆ ใช้คำว่าลกๆเออผมใช้คำว่าลกๆนะ เท่าที่ดูฉากดูกราฟิกดู skill ของตัวละครนะครับ รู้สึกว่าโดยรวมอ่ะมันลกๆ ไอ้จังหวะที่จะเคลียร์ก็กลืนกันไปหมด ไอ้จังหวะที่มืดๆอ่ะก็ดูรกๆประมาณนี้ เอ่อไม่รู้จะบอกยังไง เพื่อนๆก็ลองดูกันเองนะครับเนี่ยลองตัดสินกันเองแล้วกันเผื่อบางทีผมอาจจะแบบเอ่ออคติหรือเปล่าแบบเออไม่ใช่เกมที่มึงชอบไง คือมันไม่ใช่ Where Winds Meet ไงมันไม่ใช่มังกรหยก มันไม่ใช่พวกจัสติสไงเออมันก็ด่าเขามึงก็ว่าเขาไปเรื่อยนู่นนี่นั่นกลืนกราฟิกเก่าเออ ยู ไอ สีไม่ดีโทนไม่ได้เออลำเอียงไงใช้คำว่าลำเอียง <laughs> ก็เพื่อนๆลองพิจารณากันเองด้วยตาของเพื่อนๆเองส่วนหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าอย่าไปเชื่อผมมาก แต่เท่าที่ผมดูอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นเออใช้คำว่าผมรู้สึกอย่างนั้น รู้สึกว่ามันดูลกๆกลืนๆหรือว่าแบบมั่วๆกันไปสักเล็กน้อยนะครับนี่ คือ ไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นเพราะอะไรหรือว่าฉาก ผมคิดว่าฉากของเกมเนี่ยมันดูรกเขาทำฉากที่ดูรกเกินไป ในความรู้สึกผมนะทั้งพื้นเพื่อนๆสังเกตพื้นอะทั้งพื้นนี่ก็รก เอ่อมอนตรงเนี้ยก็ทำดูแบบอึมครึมมันก็เลยดูรกส่วน skill อะสี skill แบบ เอ่อ บอกไม่ถูกเพื่อนๆลองพิจารณากันเองแล้วกันนี่อธิบายยากมากใช้คำว่าอธิบายยากมากเท่าที่ดูนะหรือไม่ก็คนนี้เขาเล่นในมุมมองที่แบบใกล้ตัวละครมากไปมันเลยดูรกๆประมาณนี้ครับแต่ผมเคยเห็นเกมอื่นนะที่อยู่ประมาณเนี้ยหลังตัวละครประมาณเนี้ย ก็ยังไม่รู้สึกรกหรือว่ากลืนกันเท่านี้นะครับแต่ว่าเกมเนี้ยทั้ง ยู ไอ ทั้งกราฟิกทั้งพื้น
要是我天经
ทั้งสภาพแวดล้อมอ่ะมันดูกลืนๆรกๆกันไปหมดนะครับเออ
也把你拽出来。老不伶俐，
แต่ก็แล้วแต่นะครับมุมมองของแต่ละคนบางคนก็อาจจะชอบส่วนคนที่ชอบแนวเทพเซียนนะครับก็สามารถที่จะมาลองเกมนี้ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นระดับเทพเซียนแท้นะผมใช้คำว่าเทพเซียนแท้เพราะว่า
这个样子行走方便。小娃娃，只享受自在你朋友在前面找你，快过去。
บรรยากาศของเขาหรือว่าธีมของเขาดั้งเดิมที่เขาต้องการให้มันจะเป็นอ่ะก็คือเทพเซียนนะแต่อนาคตผมไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนแต่ว่าเทพเซียนอ่ะมันเป็นธีมหรือบรรยากาศที่ไปยังไงก็ได้ครับมันไปง่ายกว่าพวกกำลังภายในดั้งเดิมหรือพวกแบบคลาสสิกประมาณนี้เพราะว่าพวกนั้นอ่ะเวลาจะไปทีอ่ะมันจะหลุดธีมอย่างเช่นแบบหลุดไปเป็นเซียนหลุดไปเป็นนู่นนี่นั่นไปหมดมันเลยคงบรรยากาศหรือว่าธีมยากแล้วก็ถ้าคงบรรยากาศไว้อ่ะมันก็จะขายพวกแฟร์หรือว่าแบบ
你伤势怎么样？什么事都没有，看我不是好好的吗？白灰也没事，快找豆豆去吧。对不起，如果不是我闯里面进了幻境，
คือมันอาจจะต้องลองเอาอะไรใหม่ๆมา collab กันนะเพราะว่ามันจะได้ขายแฟร์ขายแบบ
你也一样会追上来的，不是吗？是，
อะไรที่เป็นเกมซะส่วนหนึ่งนะมันคงจะแบบ
如果是师姐和白灰，我一定。
keep look ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
哎呀，说了很多遍，叫海月就行了。
มันอาจจะแบบ balance สักเจ็ดสิบสามสิบ อะไรก็ว่าไปแต่ว่าห้าสิบหรือว่าจะมาสี่สิบแล้วหกสิบอย่างเงี้ยก็น่าจะหลุดบรรยากาศหรือว่าจุดมุ่งหมายของตัวเองตั้งแต่ต้นไปแบบพอสมควรนะเพราะว่าบางเกมก็ประมาณนั้นเลยครับก็คือไปได้ทุกแนวจริงๆก็คือเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วประมาณนี้
朋友之间相，朋友之间别再想着自己一个人去面对了。朋友之间相互帮助，要下次再遇到事情。
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาบรรยากาศตอนต้นเกมให้ดูการตีมอน ยู ไอ Interface การลงดันคร่าวๆนะครับส่วนระบบต่างๆการทำของการใส่เกียร์
小溪是一位充满巧思的仙术师弟子，他带着一夜暴富和收服六境众魔的想法来到六境，
นู่นนี่นั่นการสุ่มการแบบระบบของเกมอ่ะเออผมไม่ค่อยได้โฟกัสอยู่แล้วครับส่วนใหญ่ผมจะไปลองเล่นเอง
致力于成为高级仙术师，传承自己的一片天地。
แล้วก็ถ้าเล่นไปสักพักเล่นไปนานพอสมควรอ่ะเออถึงจะมาบอกได้ว่าควรจะทำอะไรหรือว่าเทคนิคอะไรแต่ว่าถ้าแค่ลองเล่นแบบแป๊บๆอ่ะก็ไม่รู้จะบอกทำไมเพราะว่ามันก็ซ้ำๆซากๆนะครับก็คือบอกระบบคล้ายๆกันเหมือนๆกันบรรยากาศดีไม่ดีหลังๆก็เหมือนจะซ้ำๆกันด้วยนะครับประมาณนี้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาบรรยากาศจูเซียนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อใครยังไม่เห็นยังไม่ได้ลองสัมผัสด้วยตัวเอง
这天，他抱着试一试的心态，参加了一场由仙师院举办的法宝捏造讲座。谁不想，他们竟然邀请了六境中的万宝鉴赏大使前来出席活动。此话一出，台下众弟子瞬间议论纷纷，各抒己见。小溪立刻意识到这是自己追寻反应的大好机会。
ยังไม่ได้โหลดแบบอยากจะดูก่อนว่ามันเป็นยังไงระบบเป็นยังไงก็ลองดูกันครับแต่ว่าไม่ต้องเชื่อผมมากนะเพราะว่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
于是他立刻前往清风阁，通过法宝捏造委托迅速收集所需素材。
คือเชื่อไว้สักห้าสิบก็ได้ไม่ต้องเชื่อเกินห้าสิบอ่ะไม่ต้องเชื่อไปแบบเจ็ดสิบแปดสิบ
经过多年的刻苦练习，他找到买家们满意的各色法宝，迅速站稳脚跟。
เพื่อนๆเอาอีกห้าสิบไปพิจารณาเองไปลองเล่นเองสัก
无论是法宝制造、染色、加工，或是D I Y，皆是他的擅长。
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดูคน อื่น อีกสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับอย่าเชื่อทั้งหมด
随着委托从业品质的不断提高，他开始与各大头部买家建立委托，
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มันคละๆกันแล้วก็ดูหลายๆมุมหลายๆแง่เพื่อนๆจะตัดสินใจได้
其中不乏有钱最的劳模和
ด้วยตัวของเพื่อนๆเองครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
各仙修弟子。规模也随着小溪的努力不断发展壮大。小溪朝着他梦想的生活狂奔。
最终，他以一己之力，运用最稀缺的缔造材料和这双巧手，为六界法宝收藏家献上诛仙剑这一珍宝，并赢得了属于他的六境最豪华别墅。此后，仙书院将小溪的事例作为典型案例，鼓励更多仙书弟子缔造各色精奇法宝，通过交易流通。感兴趣的各位仙友，快来试试通过法宝缔造武功一夜暴富吧！